สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานนี้
<coughs> ดีครับ ผมก็จริงๆ อยากโชว์แล้วไม่ใช่อะไรหรอก รู้สึกว่า มันแบบพร้อมแล้วที่จะโชว์อะรู้สึกอยากให้เป็นเรื่องพรุ่งนี้เร็วๆ ครับ
ถ้าพูดอย่างนี้เราแสดงว่าเราต้องแบบเตรียมโชว์อะไรพิเศษมาหรือเปล่า
พิเศษเสมอครับผม ก็ จริงๆในโชว์อะพรุ่งนี้ผมบอกไม่ได้แต่มันจะเป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์ในทุกๆช็อตของทุกๆโชว์ของทุกๆคนด้วยนะ ก็ สำหรับโชว์โชว์ผมเองอะ ก็ พยายามจะพูดแบบไม่ spoil แต่ว่า มีเพลงที่ผมไม่เคยร้อง แล้วก็เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆ เอามา arrange ใหม่ ทั้งเรื่อง choreograph แล้วก็เรื่องของเพลงด้วย
งั้นเราสามารถให้คำจำกัดความของโชว์ของเราได้ไหมว่าแบบแฟนคลับจะได้ รับความรู้สึกของเรา
เอ่อ one in a lifetime one in a lifetime ก็คือแบบหนึ่งครั้งในชีวิตได้มาโชว์ดูโชว์แบบนี้ ผมด้วย <laughs> ที่ได้ทำโชว์แบบนี้ครับ
อันนี้คุณใช้เวลาเตรียมตัวนานไหม
เอ่อผมใช้เวลา ประมาณน่าจะช่วงเดือนหนึ่งครับ ช่วงประมาณเดือนหนึ่งในการเตรียมโชว์ทั้งหมด
เกณฑ์ในการเลือกเพลงของคุณคุณใช้เกณฑ์อะไรในการ
ผมเหรอครับ ผมชอบผมก็ลองครับผมอยากลองผมก็ลอง แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันมีกลิ่นของความเป็นเกาหลีไปด้วยในโชว์เนี้ย มันก็น่าจะดีอะไรเงี้ย ผมก็เลยเลือกมาเพลงที่มันเป็น element ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกัน แต่มันมีความกลิ่นของเกาหลีด้วย
เรียกได้ว่าอย่างนี้แสดงว่าจะมีโชว์เพลงเกาหลีหรือเปล่า
รอดูดีกว่าครับ แต่มีมีความเป็นกลิ่นอายของเกาหลีแน่นอน
เลย อ่ะงั้นให้เจฟฝากหน่อยสำหรับแฟนๆที่แบบยังอยากมาดูเนี่ยซื้อไม่ได้ซื้อตั๋วก็ให้มา
ครับ ครับผมนะฮะก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้นะฮะถ้าใครยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้ แล้วก็เอ่อเป็นโชว์ที่เรียกว่า มี กลิ่นอายของหลายๆคนรวมกันจริงอย่าง Proxy อ่า บิวกิ้น ชานอูนะครับผมทุกคนก็เตรียมโชว์มาอย่างเต็มที่ แล้วก็จะเป็นโชว์ที่เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว มันจะไม่มีโชว์ที่เหมือนแบบนี้อีกแล้ว ฝากด้วยครับ
อ่ะอัปเดตผลงานตัวเองหน่อยเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ค่ะ
ครับ ช่วงนี้ก็ดีครับผมสนุกดีได้ได้ทำงานในหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยทำแล้วก็มีหลาย ๆ ที่ที่เราต้องไปในอนาคตแต่เรา แต่เราต้องเอ่อเตรียมร่างกายพร้อมที่จะไปในหลาย ๆ ประเทศอะไรเงี้ยก็ต้องต้องเตรียมตัวครับ
พอเรามาแบบว่าดูแลตัวเองทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยเราได้เจออุปสรรคอะไรบ้างไหม
คือผมรู้สึกว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งเลยก็คือ เอ่อ เรื่องการแบบวางรายละเอียดคิวอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมากจะเป็นหน้าที่ผู้จัดการผมก็จะ <laughs> ผมก็จะแบบว่าให้เขาไปจัดการแทนอะไรเงี้ยซึ่งผมว่า อย่างหนึ่งที่ต้องยากเลยคือการแบบว่า พยายามให้ เราได้ทำงานที่เราชอบแล้วงานที่แบบเรารู้สึกว่าเอองานนี้มันเหมาะกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็จัดมันให้อยู่ในเดือนที่เหมาะสมหรือบางทีมันทับกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยคือผมว่ามันยากตรง scheduling ที่สุดแล้วในในใน part งานผมอะไรเงี้ยแล้วก็ยากในเชิงวาง direction ของตัวเองด้วยว่าอันไหนที่มันแบบเหมาะกับเราด้วย
เรียกว่าปีนี้คือคุณก็มีทั้งงานที่เป็นเดี่ยวแล้วก็มีทั้งแบบว่าไป collab คนอื่นแล้วก็ยังมีทั้งงานซีรีส์
ครับ
อืมเอาเร็วๆนี้เราจะได้ชมอะไรก่อน
ถ้าได้ชมก่อนผมคิดว่าน่าจะเป็นงานเพลงที่ได้ collab กับคนอื่น หลังจากนั้นน่าจะเป็นเรื่องของ อะไรที่ยังบอกไม่ได้แล้วก็จะมี <laughs> แล้วก็จะมีแบบ เอ่อ ซีรีส์เกาหลีที่ไปถ่ายครับผม
พูดถึงซีรีส์ที่เกาหลีไปถ่ายคุณเตรียมตัวไปถึงไหน
ก็ตอนนี้ก็เวิร์กช็อปกันอยู่ด้วยแล้วก็เอ่อเนื่องจากบทมันมีความแปลมาจากภาษาเกาหลีเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยมันจะมีความ เอ่อที่บางคำเราพูดไม่ค่อยเข้าปากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนบทให้มันเหมาะกับ ตัวเราในตอนนั้นที่เป็น character นั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็จะแบบอยู่ในช่วงดูบท work out เอ่อตรงบทให้มันแบบเสร็จสมบูรณ์ก่อนอะไรเงี้ยก่อนไป
อันนี้เขามีแผนกำหนดการออกมาหรือยังว่าคุณจะต้องเดินทางไปไหนถ่ายทำเมื่อไหร่
ตอนนี้ยังยังดูวันอยู่ครับผมแต่ว่าเวิร์กช็อปตอนนี้ก็พยายามหาวันทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
แสดงว่าเวิร์กช็อปก็จะต้องได้เจอกับน้องบาร์โค้ด
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเห็นได้ค่ะว่าเดี๋ยวคุณจะมีการแบบทำเพลงให้น้องด้วย
ใช่ครับน้องโจ๊ตน้องโจ๊ตเอ่อบาร์โค้ดตอนนี้ ก็เรียนจบแล้วด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีเวลาโฟกัสเรื่องของงานมากขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างเอ่อม หก กับมหาลัยอะไรเงี้ยก็ตัวน้องเองก็แต่งเพลงไว้เยอะอย่างตัวที่เพลงที่น้องแต่งอ่ะก็ เราฟังตั้งแต่แบบ draft แรกอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อจริงๆน้องเขียนทั้งเมโลดี้ด้วยเนื้อด้วยเราก็ทำ part ดนตรีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพอมันมาจากเขาหมดอะไรเงี้ยมันก็เฮ้ยมันก็เจ๋งดีแล้วมันก็มีได้ได้กลิ่นอายความเป็นบาร์โค้ดที่ชัดขึ้นกว่าแบบที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
คุณคิดว่ามันแบบน้องมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงยังไงตอนแรกที่เรา
โอ้ยน้องเก่งขึ้นเยอะมากน้องเก่งขึ้นเยอะมากๆน้องมี skill เรื่องของการร้องที่เปลี่ยนไปเลยอะถ้าถ้าสมมติไปดูเทปล่าสุดกับแบบอันตอนแรกๆอะไรที่มามันคือแบบ completely different เลยคนคนละคนเลยแล้วก็ ความมั่นใจของน้องก็แบบคนละแบบเลยครับผม
พอ spoil ได้ไหมว่าตอนนี้ขั้นตอนการทำเพลงที่คุณเป็น produce ให้น้องเนี่ยมันเป็นยังไง
จริงๆผมทำเสร็จแล้วนะมันจะเป็นช่วงการอัดเพลงของตัวบาร์โค้ดมากกว่าที่ต้องไป work กับครูที่เป็น vocal coach ว่าในแต่ละท่อนต้องร้องยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไปอัดที่สตูทีเดียวครับ
นี่คือมาอัดที่สตูของเราหรือว่าเราต้องไป
อาจจะต้องเป็นสตูนอกครับผมเพราะว่าจริงๆ
อ่ะแล้วอย่างนี้เจฟจะต้องไปคุมในการอัดด้วยหรือเปล่า
อาจจะต้องดูเวลา timing กันถ้า schedule ได้ก็อยากจะไปดูด้วยด้วยตัวเองเหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ได้อาจจะต้องเป็น คนที่ผม ไว้ใจไปดูน้องให้
พอ spoil ได้ไหมว่างานที่ทำกับน้องเป็นแบบแนวไหน
งานซีรีส์งานเพลงครับ
เพลงเพลงค่ะเป็นแนวไหน
เพลงครับ มันจะเป็น teenage pop ที่เป็นมีความ western ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อมีความเป็นตัวบาร์โค้ดซึ่งหลายคนฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้องจริงๆน้องชอบแบบนี้เหรอ น้องสไตล์เมโลดี้เป็นแบบนี้เหรออะไรเงี้ยมันจะได้ get to know บาร์โค้ดมากขึ้นด้วย
อืมอ่าโอเคค่ะงั้นสุดท้ายแล้วให้เจฟฝากงานนี้แล้วก็ฝากผลงานตัวเองกันไป
ครับผม ครับผมก็ฝาก Connect ด้วยนะครับผมก็เป็นโชว์ที่พวกเราทุกคนนะฮะตั้งใจทำกันมาก แล้วก็เอ่อมี element ใหม่ๆ แปลกใหม่ในโชว์ของทุกๆคนแน่นอน แล้วก็เอ่อโชว์นี้จะเป็นโชว์ที่เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกและก็ครั้งเดียวนะครับผมไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีบัตรนะฮะก็สามารถซื้อได้ครับผมแล้วก็อ่าฝาก Jeff Satur นะครับผมฝากเพลงแล้วก็อัลบั้มปลายปีนี้แล้วก็ Asia Tour คิดว่าในปลายปีนี้เช่นกันนะครับผมแล้วฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ